สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิพาเฮ็ดหัวแมวมารีเนาะค่ะ พับหัวแมวมารี แล้วก็ใส่หูพร้อมนะจ้า สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือริบบิ้นเบอร์2สีขาวเนาะค่ะ สีขาวความยาวอยู่ที่ 22 นิ้ว แล้วก็แหนบ แล้วก็ริบบิ้น สี ตามโตเนาะค่ะแต่สีม่วงกับแต่สีม่วง สีขาวกับสีม่วง อันนี้ใส่อยู่ 10 นิ้ว ตัวนี้ใส่ 22 นิ้ว มาค่ะ เริ่มกันเลย อันดับแรกเนาะค่ะ พับ ไม่ถึงกับครึ่งเนาะค่ะ มันสิเป็นรูปชมพู่เนาะค่ะ นี่ เหลือไว้ประมาณ 3 เส้น พับเลยนะคะ พับ แล้วก็เอาด้านยาวพลิกขึ้นมาข้างบนเนาะค่ะ นี่ ด้านยาวพลิกข้างบนเพื่อที่จะทำฐานสี่เนาะค่ะ อันดับแรกเฮ็ดฐานสี่ก่อนเนาะ ฐานสี่ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ขอบเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ขอบเส้นที่สอง โดยใส่เส้นยาวไว้ข้างบนนะคะ เส้นที่สี่ สอดลอดเส้นที่หนึ่ง แล้วก็มาขอบเส้นที่สามเนาะค่ะ ที่เป็นฐานสี่เนาะ หลังจากเขาเฮ็ดฐานสี่แล้ว ต่อไปจะเป็นฐานแปด นี่เนาะค่ะ ฐานสี่เรียบร้อยจะเป็นฐานแปด พับเส้นใดก้อนก็ได้เด้อค่ะ พับเฉียงเฉียงไปเนาะค่ะ เฉียงไปแบบนี้เนาะค่ะ นี่ พับเฉียงไป เส้นที่หนึ่ง แล้วก็หมุนไป เส้นที่สอง เฉียงไปคือกันนะคะ เฉียง เฉียงไปตามทะแยงไปเรื่อยๆ นี่เนาะค่ะ เป็ดเพชรไปตามคลิปเลยเนาะค่ะ เส้นที่สามก็พับเฉียงไป หมุนมา เส้นที่สี่ นี่เนาะค่ะ เส้นที่สี่ พับเฉียง ข้ามเส้นที่สาม แล้วก็ไปลอดเส้นที่หนึ่งเนาะค่ะ จะเป็นฐานแปด เป็นฐานแปดเรียบร้อยเนาะค่ะ ต่อไปสิขึ้นรูปชมพู่เนาะ จับเส้นใดก่อนก็ได้แล้วค่ะ จับขึ้นมาเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม เสร็จแล้ว เริ่มวางเส้นข้างล่างนี่เนาะค่ะเส้นหยิบที่แรกวางลงไป แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาทับไป แล้วก็วางเส้นบนลง หยิบเส้นล่างขึ้นมา วางเส้นบนลงหยิบเส้นล่างขึ้นมา หมุนไปเรื่อยๆเด้อค่ะ หมุนไปเรื่อยๆก็วางเส้นบนลง หยิบจนหมด จนหมดทุกเส้นบ่มีเส้นสิหยิบแล้ว ก็วางลงไป ให้เหลืออยู่ข้างบน3เส้น นี่เนาะวางลงเลย ทีนี้สังเกตตรงนี้เนาะค่ะเพื่อที่เราสิสอดแล้ว หยิบ3เส้นที่เหลือเนาะค่ะหยิบเส้นใต้สุด สอดเด้อค่ะ สอดลอดห่วงแรกนี่เนาะค่ะนี่ สอดไปเลย หยิบเส้นที่2ที่อยู่ข้างล่างเด้อค่ะ สอดไปตามแนวเก่านี่แต่ว่าออกคนละหูเนาะมาออกหูถัดมาพี่เนาะ เส้นที่2 เส้นที่3ก็สอดแนวเก่านี่เนาะค่ะสอดแนวเก่าแต่ว่าไปออกหูถัดไปเด้อค่ะ เส้นที่3เราสอดตามแนวเก่า ไปออกหูถัดไปนี่เนาะค่ะมันสิเป็น1 2 3เนาะค่ะ ดึง หลังจากนั้นเราก็ดึงเขาให้กระชับเนาะค่ะ ดึงแต่พอเบามือเนาะดึงให้พอดี พลิกขึ้นมา พลิกขึ้นมาแล้วก็ นี่เนาะ ดึงให้กระชับ หลังจากเราดึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะค่ะ เนาะต่อไปเราสิเป็นการพาดเนาะ แบะออก เนาะ จับเส้นไหนก่อนก็ได้เด้อค่ะ พาดข้ามไปทั้งหมด4เส้นเนาะ สมมุติเราจับเส้นนี้เนาะนี่ เราพาด1 2 3 4นี่เนาะนี่4เส้นนี่เราพาดไปเลยค่ะ4เส้น พาดปุ๊บไปมันสิมี4เส้นเนาะค่ะเราพาดไป1 2 1 2 3 4ได้4เส้นแล้วทีนี้เราก็หยิบขยับไปเนาะค่ะนี่ เราพับเส้นที่1ต่อไปเส้นที่2เราก็ลงช่องถัดมาเลยนะคะนี่ช่องที่1เราลงช่องถัดมา เนาะค่ะลงช่องถัดมา แล้วก็หยิบไปอีก ลงช่องถัดมาไปเรื่อยๆเนาะค่ะนี่ หยิบไปหยิบไปอีก สุดท้ายนี่เนาะค่ะมันสิมีเส้นสุดท้ายอยู่นี่เราวางลงไปเลย นี่มันสิสุดท้ายแล้วทีนี้อันนี้มันบ่มีตัวสับลง ตัวนี้บ่มีตัวสับลงให้เรามาสอดตรงนี้เด้อค่ะ สอดนี่ นี่ ข้ามปุ๊บมาสอดนี่เนาะค่ะ นี่สอดเส้นที่หนึ่ง แล้วก็หยิบขึ้นมาอีก สอดลงแนวเก่านี่เนาะค่ะ แต่ออกคนละรูเด้อค่ะ นี่สอดแนวเก่ากัน แต่ว่าออกรูถัดมานี่เนาะค่ะ สอดเบิดเลยนี่ค่ะ แนวเดียวกันคือเก่าเนาะค่ะ สอดแล้วก็ออกถัดมาเนาะค่ะนี่ เส้นสุดท้ายก็เข้ารูเก่านี่เนาะค่ะ แนวเก่านี่ ออกถัดมาอีกเนาะค่ะ สอดไปออก นี่เนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับเด้อค่ะ ดึงให้กระชับ อย่าดึงแน่น เดี๋ยวหน้าแมวสิบ่งาม ดึงพอดีพอดี คันดึงแน่นหลาย ไอ้ตรงมุมมันสิเป็นปุ่มเนาะค่ะ เราต้องดึงแค่เบามือ เบิ่งว่าสวยงามแล้วเราก็พอเนาะ ดึงไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว ทีนี้เราสอดเด้อค่ะ พลิกมาด้านนี้ เราสอดตามแนวสามเส้นเนาะค่ะ ถ้าเราสอดเส้นนี้ เรานับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทะลุเนาะค่ะ สอดตามแนวเลยนี่ค่ะ สอด หนึ่ง สอง สาม ทะลุ นี่ นี่ก็หนึ่ง อันนี้รูของเราเอง แล้วก็หนึ่ง สอง สามเนาะค่ะ สอดไปตามแนว สอดเบิดทั้งแปดเส้นเลยเด้อค่ะ สอดไปเลย สอดตามแนว สอดลอดสามเด้อค่ะเด้อ ลอดสามเส้น หนึ่ง สอง สาม นี่ เราก็ดึงให้กระชับคือเก่าเนาะค่ะ หลังจากดึงเสร็จแล้ว มาสอดเก็บ ต่อไปสิสอดเก็บ สอดเก็บน่าจะสี่เส้นเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกตรงนี้เลยเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอดเก็บริบบิ้นเด้อค่ะ สอดลอดสี่เส้น สอดลึก เนาะ 4 เส้น 1 2 3 4 สอดเก็บทั้ง8เส้นเลยเด้อค่ะ สอดเก็บเลย สอดตามแนว4เส้น เนาะค่ะ นี่เนาะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วเราก็มาค่อยๆดึงให้กระชับคือเก่า ค่อยๆดึงให้กระชับเนาะค่ะ ดึงให้กระชับเลย นี่เนาะ จากนั้นก็ ที่เหลือก็คือตัดทิ้งเนาะค่ะ ที่มันเลยออกไปเนาะ ตัดทิ้งก่อนเลย
ใช้ กินข้าวอยู่ เตรียม
หลังจากเราได้รูปชมพู่แล้วเนาะค่ะ ริบบิ้นที่เราตัดไว้
แกงปลากระป๋อง
10 นิ้วเนาะค่ะ นี่ 2เส้นประกบกันเนาะ มาสอดเลยเด้อค่ะ สอดตรงทั้ง ข้างที่บ่เป็น ไอ้ตรงครึ่งวงรีนี่เนาะค่ะ
เอาหม้อข่อยอยู่เฮียนพุ่น
สอดลอด3เส้นเด้อค่ะ สอดหูใดก็ได้ สอดลอด1 2 3เนาะค่ะ สอดไปเลยค่ะ สอดไปเลย จึ๊บ ตรงนี้สิเป็นหูเนาะค่ะเนาะ สอดมาประมาณนี้ หมุนเนาะค่ะ หมุน หมุนเพื่อที่สิทำหูเนาะค่ะ มาสอด ลอดใต้ตัวเองนี่เนาะค่ะ สอดดึงมาเลย เอาว่าพอดีแล้วก็ สอดตามแนวไปเรื่อยๆเด้อค่ะ สอดลอด3เส้น 3เส้นเพื่อที่จะกลับมาทำหูข้างนี้ แล้วก็สอดลอดตัวเอง
หาก็สิใส่
นี่เนาะค่ะ
ถ้าว่ามีทานแห้งหลายเขาก็สิแยงใส่
เนาะ นี่เนาะค่ะ แล้วก็เก็บเนาะค่ะ ไอ้ที่เศษหรือว่าเลื่อยมัน เก็บเข้าแนวเดียวกันนี่เนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หัวแมวมาลี เดี๋ยวเราก็มาติดสติกเกอร์ต่อไปเนาะค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ